ก็ได้เวลาแล้วนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีลูกน้ำนะครับ ลูกน้ำเลย พอสมควรนะ ที่จะเลี้ยงน้องปลานะ แล้วก็ มีลายแดงด้วยนะ เห็นยิบๆไหมครับ เห็นยิบๆอยู่ ก็เราจะให้ผสมกัน กับน้องปลาที่เราจะให้ก็คือปลากัดลายธงชาตินะ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยกดหัวใจให้ TikTok ด้วยนะครับ นี่เลย ก็จะเป็นปลาลายธงชาตินะครับ นี่เลยครับ น้องปลาก็จะเตรียมตัวรอกินละ นี่นะครับ ท่านใดที่กดติดตามนะ สมาชิกครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ผมจะแจกให้ หนึ่งตัว แล้วก็เป็นเบสที่ผมจะอีกหนึ่งตัวแถมให้นะครับ จะสุ่มแจกให้เลย อันนี้จะกำลังจะลอกนะ อันนี้เป็นหน้ากาก อันนี้จะเป็นหน้ากากนะ น้องจะลอกให้เป็นลายธงชาติเหมือนกัน จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ช่องปลากัดรองลายธงชาตินะ นี่เลย ตัวนี้จะเป็น ที่ผมโชว์เมื่อเช้านะ ก็จะเป็น คล้ายๆ คล้ายๆนะครับ ที่ผมบอกเมื่อเช้า อ่า คล้ายๆดาว นี่เลย วันนี้ผมยังไม่ได้เปิดพองนะ เดี๋ยวผมจะเปิดพองให้ดู ดูกัน ดูกันนะครับ อ่า ให้น้องๆเปิดชมดูนะ อ่า นี่ครับ จะเป็นดาวเลย ตัวนี้ก็จะเตรียมตัวเข้าผสมพันธุ์เหมือนกัน กำลังหาตัวเมียอยู่นะ น้ำเงินมากเลยนะ เข้าสีพอดีแปะเลย ก็จะเป็น หางดาว ที่ทุกคนรู้จักกันหลายๆท่าน น้ำเงินเข้มมากเลยนะครับ นี่อันนี้ผมไม่ได้แต่งสีเลยนะ อันนี้สีเดิมๆมาจากโทรศัพท์ที่ผมถ่ายเลยนะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งเป็นหน้ากากหางดาวเหมือนกัน ตัวนี้ก็ต้องหาตัวเมียที่ เข้ากับเขาได้นะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ น้ำเงินเต็มตัวแล้ว หางดาวมีหลายตัวนะ นี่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 ก็หางดาวเต็มๆ เข้มๆเลย นี่ก็สวยนะ หางดาว ท่านใดชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย กดหัวใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้หน่อย ช่องปลากัดรองลายธงชาตินะ ชุดนี้จะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์นะ ชุดนี้ ของเหล่าของผมเลยนะ ตอนนี้ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยนะ ที่แบ่งปลามาให้ เล่นสายพันธุ์ครับ อาจารย์แดงปลากัดลายธงชาตินะ ถือว่าเป็นต้นเหล่าที่ผม รับมาเลยนะ อ่า ก็บางตัวก็นี่นี่ตัวนี้ก็เข้าเต็มตัวเหมือนกันนะ อ่าสวยๆเลยผมจะเปิดให้ดูนะ ชุดนี้จะเป็นปลาที่ฟอร์มดี อาจารย์แดงส่งมาให้ดีมาก ผมไปนั่งคัดกับมือเลย อาจารย์แดงบอกว่าชุดนี้ ถ้าได้ลูกนะผมบอกเลยว่าเยอะ นี่เลย เห็นไหมครับ อ่า ขาวเต็มเลยนะอันนี้ขาวเลยนะอ่า รอส่งงานประกวดนะลูกๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเพจนะครับนะที่ผมกำลังพัฒนาทำตัวเองนะครับ เพิ่งจะเข้ามาเล่นได้มาสัก สี่ห้า เดือนนะ ก็กำลังพัฒนา ก็ขอพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกัน คนละกดไลค์คนละกดแชร์กดติดตามให้ด้วยกดหัวใจให้หน่อย ผมจะลงทางเพจผมนะเพจผมก็ลองปลากัดลายธงชาติเลย แล้วก็ YouTube ก็เหมือนกันลองปลากัดลายธงชาติเหมือนกัน TikTok ก็ชื่อเดียวกันเลยสามชื่อเลยนะ ท่านใดอยากจะเจอผมก็ลองทักเข้ามาดูได้ พูดคุยกันได้นะ สนใจตัวไหนก็ถ้าแบ่งกันได้เราก็จะแบ่งกันไปหน้ากากจะมีหลายตัวนะนี่หน้ากาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะคืบหน้าให้ต่อวันนี้ก็จะให้อาหารน้องๆแล้ว ก็จะเป็นลูกน้ำที่เรา หมักในน้ำเขียวแล้วกันง่ายๆเลยหมักในน้ำเขียวก็จะมี ลูกน้ำเข้ามานะครับก็มาเลี้ยงน้องๆได้ ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งลายแดงได้ทั้งน้ำเขียวด้วยแล้วก็ ลูกน้ำด้วย ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลงให้ใหม่นะครับฝากฝากด้วยเลย ขอบคุณครับ